นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ทำข้าวมันไก่ทานกันครับ ก็ยังมีถามถึงมาถึงสูตรทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ ก็ อัดคลิปให้ดูอีกรอบนะครับ เริ่มต้นเราก็เอา เต้าเจี้ยวนะฮะ เดี๋ยวเราจะตำ กับพริกกระเทียมฮะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ แล้วก็ บีเต้าเจี้ยวให้เขาแหลกนะครับ พอบี้เขาแหลกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใส่พริกกับกระเทียมนะฮะ พริกกับกระเทียมนี่เราซอย <coughs> ซอยเขาไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยฮะ บีให้แหลกๆครับ พอเข้ากันแล้วเราก็ ตักขึ้นครับ ในถ้วยของเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันครับ นี่ฮะ ตักใส่ในถ้วยปรุงรสของเรานะครับ ใส่น้ำร้อนลงไปสักหน่อยครับ ใส่ลงไปล้างครกก็ได้นะฮะ แล้วก็เทใส่ใน ถ้วยปรุงของเรา แล้วก็เริ่มต้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ รสชาตินี่ เดี๋ยวเราชิมนะฮะ
หวานนิดนึง
ใส่ซีอิ๊วหวานนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูครับ สัดส่วนโดยประมาณที่คุณแม่ชอบทำนะครับ ก็น้ำตาลทราย สาม ช้อนชานะครับ ซีอิ๊ว หวานนะครับ สักประมาณ
หนึ่งช้อน
หนึ่ง ช้อนชานะครับ ซีอิ๊วดำด้วยนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูประมาณ สาม ช้อนโต๊ะครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันฮะ แล้วก็ชิมครับว่าได้รสชาติตามต้องการหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เราก็ปรุงนะฮะ เมื่อกี้เราเค็มไปนิดนึงก็ปรุงด้วยน้ำตาลทรายนะครับ เพิ่มอีกสัก สองถึงสาม ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวสัดส่วนไงจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ เพิ่มความเข้มข้นฮะ พอเราปรุงรสชาติได้ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถูกปากก็ ใส่กระเทียมที่ ยังเหลืออยู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีขิงครับ ใส่ขิงลงไปด้วยครับ อ่าใส่ขิงลงไปครับ ขิงเราขิงซอยนี้ก็เอามา ขยำกับเกลือนะฮะล้างน้ำนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเราครับง่ายๆครับ วันนี้ทานกับข้าวมันไก่ ต้มไก่ทั้งตัวเลยฮะ ส่วนนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ